ธานาธิบดีสหรัฐ เอ่อสมัยเยลลี่ เยลลี่แกถูกพระพระเจ้ากรุงสยามหรือพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้น บอกแกว่าให้ไปพ้นจากชีวิต แต่แกไปสำคัญผิดว่า ว่าถูกให้ถูกฆ่าหรือเอ่อ ให้พ้นจาก ชีวิตของพระมหากษัตริย์ตอนนั้น แล้วเยลลี่ก็ เอ่อที่เป็นต้นสกุลของสกุลบุนนาค ก็ไปจ้างประธานาธิบดี ว่าจะทำการกบฏ แล้วก็ในการกบฏ ก็มีการสนับสนุนการทำการกบฏ แล้วประธานาธิบดีสหรัฐในสมัยนั้น ก็ จ้างนักฆ่า เอ่อ เพื่อ จะเป็นผู้ช่วยประธานาธิบดี ในการติดตามประหารชีวิตเยลลี่หรือเอ่อต้นสกุลบุนนาค แล้วหลังจากนั้น ก็ เอ่อได้รับหมาย เป็นหมายดำ แต่เป็นหมายดำคนละหมายกัน คือ ไอ้นักฆ่าเนี่ยเป็นนักฆ่าที่ใช้การฆ่าด้วยการพูด แต่หมายมัน หมายจับตายเยลลี่ หมายประหารชีวิตเยลลี่เนี่ย เป็นหมายที่ ใช้การประหารชีวิตอย่างเหี้ยมโหด ทีนี้ จากการที่เยลลี่อาจต้องได้รับการประหารชีวิตจากการเป็นกบฏอย่างเหี้ยมโหด ก็ เอ่อ มี การ ฉวยอ้าง ว่า ได้ถูก ได้ถูกให้ ได้ถูกให้พูด แทนที่จะได้พูดเพื่อมุ่งฆ่า มันก็ย้อนกลับ ไปพูดเพื่อจะเอาทรัพย์สิน หรือเอ่อประเทศอเมริกาหรือ เอ่อที่จะเป็นประโยชน์แก่การใช้การพูดเพื่อจะเอาทรัพย์สินต่างๆทั้งหมด เอ่อที่มัน ต้องการจากการถูกประธานาธิบดีใช้ให้พูด เพื่อมุ่งฆ่าแต่มันกลับทรยศ แล้วก็เอ่อหลังจากที่ ติดตาม ในฐานะเจ้าหน้าที่ ติดตาม หมาย จับตาย เอ่อก็ตาม จน จนได้สรุปนะครับว่า ว่าคนที่เป็นนักฆ่าน่ะ สำคัญผิดหมาย แล้วก็ทำการ ประหารชีวิตเพื่อปิดคดีกบฏของเอ่อต้นตระกูลบุนนาคที่มีต่อกษัตริย์ในตอนนั้น เป็นที่เรียบร้อย แล้ว หลังจากนั้นก็จะมี เอ่อ คดี อยู่คดีหนึ่งก็คือคดีบุญเพ็งหีบเหล็ก เป็นคดีที่คำสั่งฆ่า ซึ่ง มาถึง ผมจะไปทำอะไรกับคำสั่งฆ่านี้ไม่ได้ <coughs> เพราะการทำคดี บุญเพ็งหีบเหล็ก หลอกลวงเรื่องการที่เขาได้ฆ่า ผู้หญิงหั่นศพต่างๆ โดยหลอกให้เหยื่อเชื่อว่าเป็นการฆ่าเพื่อไปสู่สวรรค์ ก็เลยโดนประธานาธิบดีสั่งฆ่า ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดี ทีนี้ประธานาธิบดีสหรัฐที่ออกหมายสั่งฆ่า ก็จะ เอ่อ เกิดการมีปัญหาขึ้นก็คือ คดีมันเกิดการหลอกลวง ทีนี้จะไปหยุดหรือยุติหมายสั่งฆ่ามันก็จะเป็นการล้มหมายสั่งฆ่าแล้วก็โดนกบฏ ผู้ที่รับคำสั่งฆ่า ก็ไอ้คนที่ไปบอกกับจอมพลป.นั่นแหละที่ว่าต้องถูกฆ่าทั้งหมดหลังจากที่ทำคดีบุญเพ็ญหีบเหล็กสำเร็จ หลังจากนั้น คนที่ทำคดีหีบเหล็กซ้ำสองในในในปัจจุบันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ คำสั่งมันเป็นเรื่องของความเชื่อที่เป็นการหลอกลวงเพราะฉะนั้นหมายคำสั่งฆ่ามันยังอยู่ แต่ต้องป้องกันตัวนะครับรอไปว่าการ จะสรุปคำสั่งฆ่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก แต่จะใช้เพื่อ ฆ่าความรู้ที่ไม่รู้ จากการใช้การสวรรค์หลอกลวงว่า เหยื่อที่ถูกบุญเพ็งหีบเหล็ก กับคดีหีบเหล็ก ที่ถูกฆ่าหั่นศพแล้วนำศพ ที่ถูกหั่นเป็นท่อนๆไปไว้ในหีบ นั่นน่ะเป็นการหลอกลวง ถัดจากที่ยืนยันได้ว่าเป็นการหลอกลวงหมายคำสั่งฆ่ามันก็ยังอยู่ ทีนี้หมายคำสั่งฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้อง กับการหลอกลวง ที่มีความเชื่อในเรื่องของสวรรค์มาเกี่ยวข้อง จะถูกออกหมายคำสั่งฆ่าทั้งหมด ที่เป็นการนำเรื่องของสวรรค์มาล่อลวงแอบอ้าง หรือเกิดความเชื่อในแนวทางที่ ผิดๆหรือการนำสวรรค์มาสร้างความเชื่อในแนวทางที่อาจจะเป็นอันตรายต่างๆที่เป็นไปในทางที่ไม่ดีในการนำก็เลยต้องถูกฆ่าตามคำสั่งฆ่า ทีนี้ การจะยับยั้งหมายคำสั่งฆ่าผู้ที่ไปยับยั้งหรือขัดขวาง ก็จะโดนข้อหากบฏ จึงต้อง ให้ความรู้นะครับ จึงต้องให้ความรู้แทนการ เป็นการฆ่าโดยการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์นะครับ ที่ถูกต้องกับประชาชนเพื่อจะฆ่าให้ได้ความสำเร็จตามคำสั่งฆ่าของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ก็ผมก็จะดำเนินการต่อเนื่องไป ด้วยความสุจริตที่ดีนะครับ